เปิดรายชื่อชุดเยาวชนชิงแชมป์โลก บิวแข่ง 3 รายการ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีประกาศรายชื่อนักกรีฑาออกมาแล้วครับว่าจะมีใครบ้างที่ไปแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก อายุไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศโคลัมเบีย สำหรับรายชื่อนักกรีฑาชุดเยาวชนชิงแชมป์โลก ที่จะร่วมเดินทางไปมีดังนี้ครับ ภูริพลบุญสอน ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ธวัชชัยหีมเอียด วัชพลถันทอง มูฮามะสา จอชชัวโรเบิร์ตแอตคินสัน นาคาพิงค์ไทยสงฆ์ ลักกี้ยูยามาดู สุภกิจจันเมา ส่วนรายการที่บิวภูริพลจะลงชิงชัยในครั้งนี้ บิวจะลงแข่ง 3 รายการ คือวิ่งระยะ 100 เมตร 200 เมตร และวิ่งผลัด 4x100 เมตร สำหรับบิวภูริพล ตอนนี้ร่างกายมีความพร้อม ไม่มีการบาดเจ็บ แล้วก็มีการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ แต่มีสิ่งที่กังวลอยู่ก็คือเรื่องการปรับตัว เพราะเวลาที่โคลอมเบียกับเวลาที่ไทย เวลาห่างกัน 10 ชั่วโมง อาจจะมีผลต่อศักยภาพในการวิ่งของบิว และของทุกคนในทีม เมื่อเดินทางไปถึง ทุกคนก็จะต้องรีบปรับตัวกันเลย ทั้งเรื่องสภาพอากาศ เวลาและความเป็นอยู่ ส่วนเรื่องสถิติของคู่แข่งแต่ละคน บิวก็ไม่ได้เอามากดดันตัวเอง โดยเป้าหมายของบิวคือ พยายามทำลายสถิติของตัวเองให้ได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว กรณีที่บิวถูกยกย่องและถูกจับตามองจากกรีฑาโลก บิวยอมรับว่ามีความรู้สึกกดดันบ้าง เพราะบิวไม่เคยเจอสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้มาก่อน ตอนนี้บิวฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ มีความพร้อมและจะพยายามทำให้ดีที่สุด